ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง เจริญพรญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัท ผู้ใฝ่ใฝ่ในธรรมทุกท่าน ความต่อจากตอนที่แล้วได้บรรยายในหมวดที่สองคือ กรรมจัดตามลำดับการให้ผลความรุนแรง หรือปากะฐานะปริยายะจตุกะ กรรมประเภทที่ว่าจัดตามลำดับให้ผล ตามความรุนแรงนี้มีอยู่สี่ชนิดก็คือได้แก่ครุกรรมกรรมหนัก อาจินกรรมหรือพหุลกกรรมกรรมที่ทำให้มากหรือกรรมที่ทำเป็นประจำ กรรมที่ทำจนเคยชินทำเป็นประจำทุกวัน สามอาสันนกรรมนะกรรมที่ทำบุคคลเมื่อจวนจะสิ้นชีวิต สี่กตัตตากรรม หรือกัตวาปานกรรมกรรมสักว่าทำคือทำโดยไม่เจตนาเช่นขับรถไปชนคนตายโดยประมาณนี้ วันนี้จะขอกล่าวถึงกรรมที่ยังไม่ได้กล่าวก็คือ ที่เหลืออยู่ก็คืออาสันกรรมอาสันกรรมกรรมที่บุคคลทำเมื่อจวนจะสิ้นชีวิตและกตัตตากรรมกับกรรมสักแต่ว่าทำทำโดยไม่เจตนาจะขอกล่าวถึงกรรมที่สามก่อนก็คืออาสันกรรมกรรมที่บุคคลทำเมื่อจวนจะสิ้นชีวิต คัมภีร์อรรถกถาอธิบายว่าบรรดากุศลกรรมอกุศลกรรม บุคคลสามารถระลึกกรรมได้ในเวลาใกล้ตายกรรมนั้นชื่อว่าอาสันกรรม อาสันกรรมนั้นเมื่อกุศลกรรมและอกุศลกรรมเหล่าอื่นถึงจะมีอยู่ ยังไม่วิบากเพราะอยู่ใกล้เวลาที่ใกล้ตาย เปรียบเหมือนเมื่อเปิดประตูคอกซึ่งมีฝูงโคอยู่เต็มคอก แม้เมื่อส่วนนั้นอื่นจะมีโคที่ฝึกแล้วและมีโคที่มีกำลังมากอยู่ โคตัวใดที่อยู่ใกล้ประตูคอกนะ โดยที่สุดแม้จะเป็นโคแก่ ถอยกำลังก็ตาม โคตัวนั้น ย่อมออกได้ก่อนทีเดียว ย่อมออกประตู คอกได้ออกออกก่อน อาสันกรรมฝ่ายกุศลได้แก่ ในขณะที่จิตใกล้จะดับในเวลาใกล้จะตาย เห็นภาพนิมิตปรากฏเห็น การกระทำบุญให้ทานรักษาศีลด้วยกรรมดีของตนเอง ที่ได้กระทำมาเป็นอาจินนะหรือทำเป็นประจำ โดยเห็นภาพของตนเองเคยทอดกฐินเคยสร้างพระอุโบสถสร้างวัด สร้างศาลาการเปรียญนะรักษาพระอุโบสถเจริญกรรมฐาน นั่งภาวนาภาพนิมิตเหล่านั้น ปรากฏแก่ตาด้วยดวงจิตก่อนที่จะตายกรรมเหล่านั้นเรียกว่าอาสันกรรมฝ่ายกุศล ส่วนอาสันนกรรมฝ่ายอกุศลได้แก่ในขณะที่จิตใกล้จะดับ หรือตายนะเห็นภาพหรือนิมิตที่เคยกระทำในทางที่ไม่ดี เช่นเคยลักขโมยเคยฆ่าสัตว์เป็นต้นกรรมเหล่านี้จะเป็นอาสันนกรรม อกุศลที่ปรากฏก่อนตายเรียกว่าอาสันนกรรมฝ่ายอกุศล อาสันนกรรมนี้จะมีผลต่อจากครุกรรม หมายความว่ายกเว้นครุกรรมเสียแล้ว ก็จะไม่มีกรรมอื่นใดที่จะมีอำนาจมากางกั้นขวางหน้าการให้ผลแห่งอาสันนกรรมนี้ในชาติต่อไปเลยเป็นอันขาด อาสันนกรรมนี้ถึงแม้ว่าจะมีนิดหน่อยแต่ก็อาจจะให้ผลก่อนกรรมทั้งหลายไม่ว่าจะมากหรือใหญ่สักเพียงใด ก็ตาม หากบุคคลนั้นในเวลาใกล้ตาย เกิดโทสะเวลาจิตดับ ก็จะสามารถนำไปเกิด ในอบายภูมิได้เช่นกัน ถึงแม้ว่าจะทำบุญทำทานรักษาศีลมามากมายก็ตาม จิตตรงนั้นก็ต้องไปเสวยอาสันนกรรมฝ่ายอกุศลก่อน จนหมดก่อนนะจนกว่าจะหมดเวลากรรมแล้วจึงกลับมารับอาสันนกรรมฝ่ายกุศล ดังนั้นจิตสุดท้ายก่อนจะตายเป็นจิตที่สำคัญที่สุด อุปมาเหมือนโคที่อยู่ปากคอกเมื่อคนเลี้ยงโคนะเปิดประตูคอกโค วัวตัวแรกโคตัวแรกนะที่อยู่ใกล้คอก ไม่ว่าจะเป็นโคแก่หรือหนุ่มก็ตามตัวที่อยู่ใกล้ปากคอกจะต้องออกจากปากคอกก่อนตัวอื่น ตัวอย่างในทางพระพุทธศาสนาเช่นเรื่อง นานาคราชผู้อาภัพนะในศาสนาของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีมนุษย์ผู้หนึ่งนะ ซึ่งเป็นผู้มีศรัทธาปรารถนาจะนำตนออกจากกองทุกข์ ในวัฏสงสาร จึงสละทรัพย์สมบัติบ้านเรือนออกบวชเป็นสมณพราหมณ์ในพระพุทธศาสนาออกเป็นสมณะ ในพระพุทธศาสนาเมื่อบวชแล้ว ก็ตั้งหน้าตั้งตาบำเพ็ญสมณธรรม วันหนึ่งมีความประสงค์จะเดินทางไปหาสถานที่อันสงบเพื่อสะดวกแก่การบำเพ็ญเพียรภาวนา จึงโดยสารเรือไปในแม่น้ำในขณะเรือแล่นไปโดยเร็วนั้น ท่านก็ได้เอามือจับ ใบตะไคร่น้ำ ซึ่งอยู่ริมฝั่งอยู่ด้วยความเผลอตัวพอใบตะไคร่น้ำขัดติดมือมาท่านจึงได้สติรู้ตัวว่าต้องอาบัติเสียแล้ว เพราะมีพุทธบัญญัติห้ามไว้ได้พระภิกษุในพุทธศาสนาผ้าของเขียว เช่นต้นไม้หักไม้เป็นต้น แต่ท่านก็เกิดมีจิตคิดประมาทว่า อาบัติที่ล่วงพระพุทธบัญญัติเพียงเล็กน้อยเท่านี้ ก็คงไม่เป็นไร แล้วก็ไม่สนใจที่จะแสดงอาบัติแก่พระภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง เมื่อขึ้นมาจากเรือแล้วเข้าไปในป่าใหญ่บำเพ็ญอยู่หลายปี จนกระทั่งวัชราจวนที่จะเข้าสู่มุก มุกกะมณฑลแห่งพญามัจจุราชธรรมดาของสังขารนั้น อาสันนกรรมฝ่ายอกุศลนั้นก็เข้า เข้ามาทำหน้าที่กับท่าน คือทำให้ท่านนึกขึ้นได้ว่าในอดีตที่ผ่านมาท่านเคยอาบัติปาจิตตี เพราะบุกเพราะภาคภูตคามนะของเขียวในขณะที่โดยสารเรือเกิดวิปฏิสาร ขึ้นในดวงจิตนะ ให้เกิดนิมิต เป็นใบตะไคร่น้ำ นั้นเข้ามาพันคอแล้วท่านก็มรณภาพขาดใจตายท่านถูกอาสันกรรมฝ่ายอกุศลนั้นชักนำให้เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานตระกูลนาคราชจนเติบใหญ่แล้วได้รับการแต่งตั้งให้เป็นพญานาค ชื่อพญาเอกาเอลักกะ ปัตตะนาคราช จากตัวอย่างที่ยกแสดงมานี้จะได้เห็นว่า อาสันกรรมเป็นกรรมที่ทำหน้าที่ให้บุคคลผู้ทำกรรมทั้งฝ่ายกุศล และฝ่ายอกุศลได้ทั้งนั้นถึงแม้กรรมที่ได้กระทำมาทั้งชีวิตไม่ว่าดี ก็ตามหรือไม่ดีก็ตาม จิตดวงสุดท้ายก่อนจะดับสิ้นใจนั้น หากนึกสิ่งใดได้นะถ้าเป็นภาพนิมิตที่ดีอาสันกรรมก็จะทำให้เกิดใน อุบัติเกิดในสุคติภูมิแต่ถ้าระลึกถึงนิมิตเห็นภาพที่ไม่ดี อาสันกรรมฝ่ายอกุศลก็จะนำไปเกิด ในทุคติภูมิดังนี้ มนุษย์หนุ่มคนนั้นภายหลัง ผลของอาสันกรรมจึงได้ไปเกิดในทุคติภูมิเป็นสัตว์เดรัจฉาน ต่อไปจะว่ากรรมสุดท้ายก็คือกรรมลำดับที่สี่คือกตัตตากรรมนะกตัตตากรรมหรือ กรรมสักแต่ว่าทำทำโดยไม่เจตนา คัมภีร์อรรถกถาคัมภีร์อรรถกถาอธิบายว่า กรรมนอกเหนือจากกรรมสามอย่างนี้นะคือครุกรรมอจินกรรมและอาสันกรรม บุคคลที่ทำไปตามอำนาจความไม่รู้ชื่อว่ากตัตตากรรมกตัตตากรรมนั้นย่อมไม่วิบากในภพใดภพหนึ่งได้บ้างเพราะไม่มีไม่มีกรรมสามอย่างเหล่านี้ เหล่านั้นนะเปรียบเหมือนท่านท่านไม้นะที่คนบ้าคว้างไปให้ตกไปในที่ใดที่หนึ่งก็ได้ฉะนั้นกตัตตากรรมนี้หมายถึง เอากุศลกรรมและ อกุศลกรรมที่สัตว์บุคคลได้กระทำมาแล้วในอดีตชาติ คือในชาติก่อนๆซึ่งได้แก่อปราปริยเวทนียกรรม อีกอย่างหนึ่งนะอีกอย่างหนึ่งก็คือกตัตตากรรมหมาย เอากุศลกรรมและอกุศลกรรมอย่างสามัญที่สัตว์บุคคลพากันกระทำในภพปัจจุบันคือชาตินี้ที่ไม่เข้าถึงความเป็นครุกรรมอาสันกรรมและอาจินกรรมเป็นการกระทำที่โดยธรรมดา ผู้กระทำไม่เจตนาไม่ได้มีความตั้งใจอย่างเต็มที่คล้ายกับว่าไม่เต็มใจทำกตัตตากรรมมีสองฝ่ายคือกตัตตากรรมฝ่าย ฝ่ายกุศล และกตัตตากรรมฝ่ายอกุศลกตัตตากรรมฝ่ายอกุศลเช่นเด็กไร้เดียงสาเมื่อ เวลาแม่อุ้มมีการทุบตีบ้าง เมื่อ อยากได้ของเล่นขูดเฆี่ยนแม่บ้าง ซึ่งเป็นธรรมดาแล้วการกระทำกับแม่ชนิดย่อมถือว่าเป็นบาป แต่การกระทำของเด็กน้อยที่ไร้เดียงสาย่อมไม่เป็น ความผิดนะเพราะเป็นเด็กที่ไม่ได้มีเจตนาและไม่รู้ด้วยว่าการกระทำนั้นเป็นคุณหรือเป็นโทษแต่อย่างไร กตัตตากรรมฝ่ายอกุศลที่สักแต่ว่า ทำไปเท่านั้นส่วนกตัตตากรรมฝ่ายกุศลเช่นพ่อแม่จะสอนให้ลูกที่ยังเล็กเล็กนะรู้จักทำบุญตักบาตรหรือพระสงฆ์เห็นพระสงฆ์แล้วให้ยกมือไหว้ การกระทำของเด็กไร้เดียงสาก็ทำตาม แต่การกระทำของเด็กไร้เดียงสานั้นไม่รู้ว่ากระทำไปเพื่ออะไร สอนว่าให้ทำก็สักว่าทำไปเช่นนั้น การกระทำเช่นนี้เป็นกตากรรมฝ่ายกุศล ตัวอย่างเช่นเรื่องบุรพกรรมของเปรตภายหลัง จากพระผู้มีพระภาคเจ้าทั้งหลายได้ดับขันธ์ปรินิพพานไปแล้ว มีภิกษุกลุ่มที่ต้องการจะเดินทางไปสักการะต้นพระติมาโพอันเป็นสถานที่ตรัสรู้ของพระองค์ ในขณะเดินทางมาถึงสถานที่แห่งหนึ่ง ภิกษุ กลุ่มนั้นเกิดหลงทางเข้าไปในป่าใหญ่ ไม่สามารถจะหาทางออกได้เดินวนเวียนอยู่ในป่าใหญ่อยู่ถึงเจ็ดวัน ไม่ได้ขบฉันอะไรเลยเกิดความหิวโหยและลำบากกันมาก ในที่สุดก็เดินมาถึงกลางป่าใหญ่แห่งหนึ่ง เมื่อได้ไปเห็นกลางทุ่งก็ไปเห็นร่างใหญ่คล้ายมนุษย์คนหนึ่ง แต่มีรูปร่างประหลาดนะพิกลไม่เหมือนคนในหมู่บ้าน ในเมืองธรรมดานะกำลังเทียมโคใหญ่สี่ตัวเข้าที่คันไถ แล้วไถนาอยู่คนเดียวอยู่ในทุ่งกลางป่า ด้วยความดีใจภิกษุกลุ่มนั้นจึงเดินเข้าไปสอบถามเพื่อ ให้ทางออกเพื่อถามทางออกนะ จึงได้ถามบุรุษ ถามทางบุรุษคนนั้น บุรุษคนนั้นบอกว่าท่านยังไม่ได้ขบฉันอาหารมาตั้ง เจ็ดวันแล้ว ยังไม่นานเท่าไหร่เรายังไม่ได้กินอะไร ไม่ได้กินอาหารและน้ำมาได้หนึ่งพุทธันดรแล้ว ได้แต่ไถนาอยู่อย่างนี้ตลอดทั้งกลางวันและกลางคืน ด้วยความสงสัยภิกษุกลุ่มนั้น จึงให้ ขอให้บุรุษ คนนั้นเล่าให้ฟังบุรุษคนนั้นเล่าว่าตนเองนั้นเป็นเปรตเนื่องจากเมื่อครั้งเป็นมนุษย์ นั้นตนเองกำลังไถนาอยู่มีชาวบ้านต่างนางก็นำอาหารและน้ำมาถวายองค์สมเด็จพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ชวนให้เราไปทำบุญสักการะพระองค์ด้วยกันแต่ด้วยความปากค่อยของเรา จึงได้เอ่ยไปว่า ไปทำทำไมไม่เห็นประโยชน์อะไรเลยเสียประโยชน์ เสียเวลาเปล่าสู้ไปไถนาไม่ได้พระกัสสปะพระเจ้าเป็นผู้วิเศษอย่างไรแม้ ชาวบ้านกลุ่มนั้นอ้อนวอนชวนชักชวน อย่างไรก็เราก็ไม่ไป จากคำพูดพล่อยๆที่เราพูดประชดประชันกลุ่มชาวบ้านทั้งหลายเหล่านั้น เราไม่คิดว่ามันเป็นบาปเป็นกรรมของเราแต่ภายหลัง จึงทำให้เรา มากลายเป็นเปรตเฝ้าไถนาอยู่อย่างนี้อดข้าวอดน้ำ ไม่ได้นั่งไม่ได้นอนไม่มีเวลาแม้แต่ที่จะพักผ่อนเลยตั้งแต่ตายมาจากโลกมนุษย์เป็นต้นมา เมื่อเปรตตนนั้นได้แต่ก้มหน้าสำนึกบาปกรรมที่ และสังเวชในบาปกรรมที่ตนเคยได้กระทำมา แล้วจึงชี้บอกทางออก แก่ภิกษุกลุ่มนั้น เพื่อไปยังต้นพระศรีมหาโพธิ์ก่อนที่จะไปเปรตตนนั้นได้บอกกับภิกษุว่าช่วยสั่งสอนมนุษย์ทั้งหลายให้ทำบุญให้ทานจงอย่ามีใจประมาทในอกุศลกรรม ชั่วแม้เพียงเล็กน้อยอย่าได้เป็นคนปากชั่วเช่นข้าพเจ้า ขอให้ถือเอาข้าพเจ้าเป็นตัวอย่าง พยายามสร้างบุญเอาไว้เมื่อถึงคราวตายจะได้ไม่ตายมาเกิดเป็นเปรต ให้เป็นที่น่าเวทนาสงสารเช่นตัวข้าพเจ้า แล้วกลุ่มภิกษุก็เดินทางไปยังทางที่เปรตตนนั้นชี้ให้ถึงต้นปฏิมาโพธิ์ในที่สุด จากตัวอย่างที่ยกมาแสดงนี้จะเห็นได้ว่ากตัตตากรรมเป็นกรรมที่กระทำของตนเอง ไม่ได้เจตนาสัก แต่ว่าทำไปแต่โดยไม่คิดว่าจะเป็นบาปเป็นกรรมของบุคคลที่กระทำนั้นเมื่อกตัตตากรรมได้ทำหน้าที่ของเขาแล้วผลกรรมที่กระทำไม่ว่าจะเป็นกรรมดีหรือกรรมไม่ดี ก็ตามก็จะต้องมีผลตามมาอย่างแน่นอนเช่นตัวอย่างมาที่ยกแสดงมาพอเข้าใจ ก็ขอยุติการแสดงพระธรรมเทศนาไว้แต่เพียงเท่านี้